อยากให้รู้ วันวันคิดถึงแต่เธอ ฉันก็เพ้อระบายความรู้สึกใจ จะนั่งจะลุก จะทุกข์จะสุขเธอรู้มั่งไหม เหมือนใจจะวาย เพราะฉันคิดถึงเธอมา จากมานานที่เรานั้นไม่ได้เจอ คิดถึงแต่เธอโรมั่งไม้คิดถึงทุกวัน อยากให้รู้ว่าใจฉัน มันคิดเธอทุกวัน ตามว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร ใจร้องไห้น้ำใสๆก็ไหลจากตา บอกไล่เลยว่า ฉันนั้นรักเธอหมดใจ อยากให้เธอนั้นคิดถึงฉัน อย่าให้มีใคร วันหนึ่งฉันนั้นจะรักแต่เธอ ฝันดีนะครับ